สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Adelamyth นะครับก็เป็นเกมแนว RPG นะครับวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในกิจกรรมอังเปานะครับมันมาตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ ก็จะเป็นรูปตัวนี้นะครับตัวรูปโคมไฟนะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกกับตัวข้างล่างตัวนี้นะมันจะอยู่ตัวที่2นะครับเนี่ยGreeting Gift นะครับมันจะวันหนึ่งจะรับอังเปาได้5ซองนะครับ ซึ่งผมกดรับไปแล้ว1ซองนะครับมันจะมีเวลาก็คือ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับแล้วก็อีกเวลาหนึ่งก็คือตี 3ไปถึงตี 4นะ แต่ว่าวันหนึ่งจะได้แค่5ครั้งนะครับเผื่อใครไม่ทันรอบ1ทุ่มถึง2ทุ่มนะก็ไปตี 3ถึงตี 4เลยนะครับก็กดตีไปนะครับไอตัวสีเหลืองๆ ตีไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะครบรอบนะ กดไป ทุบไปเรื่อยนะครับ ทุบทุบทุบ ทุบไป กิจกรรมนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ คือได้ซองแดงมาได้เพชรนะครับเมื่อกี้ได้มาละ ก็กดตีไปเรื่อยนะครับ จนกว่ามันจะได้นั่นแหละ ตีไป แต่ละคนก็ตีนะครับมันจะเป็น ดูเฮ้ยได้มาแล้ว ได้มา3ชิ้นแล้วนะครับ มา ทุบไป ทุบทุบ ได้มาแล้วนะครับชิ้นที่4นะครับ ทุบไปทุบไปอีก ทุบไป ขอแคปหน้าจอไอตัวกระต่ายนิดนึงนะครับ โอเคได้ละ5/5นะครับ โอเคมันมีสุ่มนะครับก็คือ จะเป็นโคมตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะสุ่มเพชรนะสุ่ม88 20ไอ้288 388 588สูงสุดก็2023นะครับก็ตามปีคศนะ โอเคก็มากดเปิดเลยแล้วกันนะครับ5ซองนะครับ ปึ๊บ เอาเมื่อกี้มันเปิดกี่ซองวะเนี่ยขอแคปนิดนึง โอเคเปิดทั้ง5ซองนั่นแหละ เอา 1,140นะครับที่ได้มาก็ตามนี้เลย ได้ แปลว่าสุ่มได้88 288นะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคก็เป็นเพชรฟรีนะครับ ก็สะสมได้วันละพันเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะ วันละพันกว่านะครับก็อย่าลืมกิจกรรมกันนะครับ โอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ